สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำกันนะฮะหากใครกังวลว่าจะเติมเกมยังไงแพ็คไหนคุ้มสุดแพ็คไหนราคาไม่แพงแต่คุ้มค่าสิ่งเหล่านี้จะหมดไปแน่นอนนะฮะเพราะว่าเรามีช่องทางเติมเกมที่ถูกมากๆและคุ้มสุดๆนี่เลยฮะเรือจิโร่ Mobile Game Topup จิโร่นะฮะสระอีนะเพื่อนๆเดี๋ยวค้นหาไม่เจอเพจนะโดยมีเกมมากมายให้เพื่อนๆเลือกเติมกันแบบจุกๆไม่ว่าจะเป็น Marvel Snap On Your Mark Millennium นะฮะ ROV Ragnarok X Summoner Wars และอีกมากมายร่ายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว และที่สำคัญ rate เติมเกม Black Desert Mobile ก็ถูกแสนถูก ถูกแบบลืมโลกกันไปเลย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะเพื่อนๆ ปลอดภัย หายห่วง เพราะร้านค้ามีการจดทะเบียนผู้ประกอบการธุรกิจเรียบร้อยแล้ว การันตีไว้ใจได้ หรือเพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามผ่านช่องทาง Line เพจ Facebook เพื่อสอบถามราคาแพ็กเกจที่สนใจกันก่อนได้เลย อย่าลืมแวะไปจัดกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง playไปเรื่อยของเราเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง patch update ประจำวันที่ 13 เดือนมิถุนายนปี 2023 กันนะครับซึ่ง patch นี้นะครับเป็น patch ก่อนสัปดาห์ที่ Guardian จะเข้า 1 สัปดาห์นะครับ patch นี้หัวใจสำคัญคือเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เราจะพูดถึงคือ imprint ใหม่นะครับ imprint ประดับแหวนนั่นเองนะครับเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่อง map ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ map หิมะนั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า ดินแดนนะครับ หุบเขาดอกหิมะนิรันดร์นั่นเองนะครับเรื่องที่ 3 ก็คือสมดุลอาชีพนะฮะโอเคเรามาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อน ปรับปรุงรางวัลกองกำลังกวาดล้างหรือเพิ่ม ตอกตราความทรงจำนะครับตัวนี้ใหม่นะครับกองกำลังกวาดล้างตอนนี้เรามีเพิ่มกามอสเข้ามานะครับแต่ก่อนเราจะมีแค่โอฟิน ตอนนี้มีกามอสเข้ามาเพิ่มนะครับ ในส่วนของกามอสนะครับได้ปรับเพิ่มประดับตอกตา imprint หรือ imprint ที่เราเรียกกันนะครับตอกตาความทรงจำประดับแหวนนะครับทั้งดึกดำบรรพ์แล้วก็โลกันนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราไป ทำการวิเคราะห์นะครับซึ่งเรามันจะ drop มาเป็น unknown memory เนาะให้เราไปวิเคราะห์ก่อน เมื่อวิเคราะห์นะครับเราจะมีโอกาสได้ option เหมือนกันกับตอกตาอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟู HP ฟื้นฟู MP ลด damage นักผจญภัยโจมตีนักผจญภัยเพิ่มเติมเพิ่มพลังโจมตี หรือว่าฟื้นฟูเลือดโจมตี monster อะไรพวกนี้ความเสียหายแก่บอสทุกอย่างมันจะมีโอกาส drop จากบรรดา option เหล่านี้นะครับ ซึ่งเพื่อนสามารถไปอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับต่อมาในส่วนของหุบเขาดอกหิมะนิรันดร์หุบเขาดอกหิมะนิรันดร์นะครับเป็นดินแดนใหม่สามารถเข้าได้ที่ NPC ที่ชื่อว่ารันโดนะครับ <coughs> ซึ่งเราจะเริ่มไปทำ quest กันนะครับที่หมู่บ้านเวเรียนะครับซึ่งตรงนี้สามารถไปวิ่ง quest ได้มันมี quest เรื่องราวอยู่ นะครับไอ้รันโดเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถไปวิ่ง quest ได้เลยนะครับและดินแดนนี้จะเหมือนกับทาง ทะเลทรายนะครับมหาทะเลทรายก็คือมหาทะเลทรายเนี่ยเราจะอยู่ได้ก็คือต้องมีน้ำบริสุทธิ์ นะครับแล้วก็จะมีดินแดนจุด warp ที่ทำให้เราไม่เสียน้ำในเมืองต่างๆในดินแดนทะเลทรายเช่นเดียวกันในเมืองของ ภูเขาหิมะแห่งนิรันดร์ก็จะมีเมืองอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เราไม่ต้องเสีย วัตถุดิบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือชาส้มยูสุนั่นเองก็คือตัวนี้นะครับ ชาส้มยูสุซึ่งตัวนี้จะ ใช้ในคล้ายๆกับน้ำบริสุทธิ์ของมหาทะเลทราย นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถไปได้ตั้งแต่เลเวล 70 พลังต่อสู้ 5,000 ขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปวิ่ง quest เรื่องราวได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะมาพูดถึง รายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ในส่วนตรงนี้นะ แต่เท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับ เหมือน quest จะยังไม่มีนะครับ เหมือน quest จะยังไม่มี น่าจะเป็นสัปดาห์หน้า สัปดาห์เดียวกันกับที่ Guardian เข้านะครับ จะมี quest ในดินแดนมาให้เราทำซึ่งยาวมาก ได้มุกดำเยอะนะครับ เดี๋ยวเราทำกันได้ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ 20 นาทีเหมือนกันนะครับ ต่อ 1 อัน เห็นไหม 20 นาทีต่อ 1 อันเนี่ย ไออุ่นของส้มยูสุนะครับ ชาส้มยูสุ ก็ 20 นาทีเหมือนกันกับมหาทะเลทรายนั่นเองเนาะ Hot Time นะครับ ก็ไม่มีผลในนี้เช่นเดียวกัน เหมือนกันกับในมหาทะเลทรายก็ไม่มีผล นะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของสมดุลอาชีพ ตัวเนี้ยผมจะตัดคลิปสั้นรายอาชีพไปลงใน Shorts หรือว่า TikTok อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันได้นะครับ ไม่ติดตาม TikTok นะก็ไปติดตาม TikTok ของเราได้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอาลิงก์ TikTok ของช่องมาใส่เป็นใน description ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย fletcher นะครับเป็นอาชีพแรกที่มีการปรับสมดุลเลยอาชีพแรกเขาบอกว่า fletcher เนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้ธนูใหญ่และหอกสั้นเป็นอาวุธในการโจมตีนะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้เขาได้เพิ่มทักษะเชิงลึกชื่อว่าเออร์เวียธนูเคืองแค้นนะครับเออร์เวียธนูเคืองแค้นตัวนี้นะครับเป็น option เสริมทักษะเชิงลึกของลูกศรแห่งซิลเวีย ก็คือ skill ที่มันปักลงที่พื้นทำ damage เป็นกลุ่ม เป็นวงกว้างนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขาได้เพิ่มการโจมตีในระยะไกลมาให้ 3 ครั้งนะครับ ซึ่งเขาคาดหวังว่า fletcher จะแสดงความสามารถในฐานะผู้ควบคุมสนามรบ ผมก็อยากพูดสั้นๆว่าเพ้อฝันนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะครับ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะครับ โอเค ลูกศรแห่งซิเวียนะครับ ลูกศรแห่งซิเวีย ปรับใช้กระแสธรณีแห่งแสงนะครับ เป็นผลเชิงลึกเออเวียธนูเคืองแค้นนะครับ ซึ่งถ้ายิงตัวนี้ซ้ำจาก cooldown จาก 7 วิเป็น 30 วิทันที นะครับ ซึ่งถ้าไม่กดค้างเอาไว้เพื่อใช้ทักษะยิงซ้ำเราจะใช้เวลาแค่ 7 วิในการ cooldown เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ลูกศรแห่ง ซิลเวียขณะที่ปิดใช้งานเออเวียธนูเคืองแค้นจะทำให้เวลาใช้ซ้ำทักษะถูกลดลง 23 วินาทีเหลือ 7 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าปิดทักษะเคืองแค้นนะแต่ถ้าเปิดไว้จะกลายเป็น 30 วิ อันนี้ก็เลือกเอา ส่วนใหญ่เราคงเหมาะในการไปยืนยิงระยะไกลในสนามรบ แต่ผมบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น โอเค การยิง 3 ครั้งนี่มันเป็นยังไง การยิงในผลเชิงลึกเออเวียธนูเคืองแค้นเนี่ย ธนูดอกแรกจะชาร์จยิงนะครับ เมื่อปักธนูลงพื้นจะชาร์จยิงด้วยความแรง 1,000% นะครับ ลูกที่ 2 1,200% ลูกที่ 3 1,500% เป็นการชาร์จยิง ซึ่งตัวนี้เป็นการยิงแบบ Pierce Effect ระยะไกลพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบระยะก็คือถ้าในสนามรบ arena ก็ยิงจากฝั่งหนึ่งไปถึงฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ เป็น Pierce Effect เป้าหมายติดสถานะน็อกดาวน์ได้นะครับ ต่อมา shadow นะครับ shadow ต้องยอมรับว่าเป็นการปรับมหาศาลเลยในรอบนี้เป็นการปรับอย่างใหญ่ นะครับซึ่งทำให้ shadow ดึงประสิทธิภาพของตัวเองขึ้นมาได้สูงมาก เป็นการดึงเอาการใช้ MP มาเป็นตัวเสริมตามสไตล์ของ shadow ก็คือเรื่องของพลังเวทนะครับตัวนี้นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนทักษะเชิงลึกเปิดใช้พลังเวทของทักษะสำเร็จโทษคามาซิเวียดุเดือดคิเท่าทมินแล้วก็เปลวไฟทมิน นะครับ skill แรกก็คือเพิ่มผลสำเร็จโทษเข้าไปนะครับมีการใช้พลัง MP นะครับผมใช้คำว่า MP แล้วกัน 50 หน่วยนะครับเป็นการเปิดกระแสตัดสิน กระแสตัดสินจะทำการลดขอบเขตการโจมตีด้านหน้าลงนะครับแล้วก็เพิ่มขอบเขตการโจมตีแนวนอน การคำว่าลดขอบเขต ในการโจมตีด้านหน้าเนี่ยเป็นการลดขอบเขตของฝั่งตรงข้ามนะครับต่อมาคำว่าซีเวียดูเดือดปรับเปลี่ยนให้เปิดใช้พลังเวท 50 หน่วยนะครับปรับเปลี่ยนผงเชิงลึกเปิดใช้พลังเวทเป็น super armor ให้สามารถ on off ได้นะครับปรับให้สามารถเชื่อมใช้ทักษะขี้เถ้าทมิฬได้รวดเร็วมากขึ้นเมื่อใช้ทักษะคำว่าซีเวียดุเดือดนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ขี้เถ้าทมิฬได้เร็วขึ้นนะครับปรับเปลี่ยนให้เปิดใช้พลังเวท 50 หน่วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนผงเชิงลึกเปิดใช้พลังเวทเป็นกระแสขี้เถ้าคลุ้มคลั่งนะครับกระแสขี้เถ้าคลุ้มคลั่งนะครับปรับใช้ทักษะระเบิดในจุดที่ทำการโจมตีหลังเวลา 3 วินาทีไม่ปรับใช้ตามธาตุหรือเชิงลึกนะครับเปลวไฟทมิฬนะครับปรับเปลี่ยนให้ปรับใช้ผลเวทมนต์บ้าคลั่งเมื่อใช้ทักษะนะครับปรับเปลี่ยนผงเชิงลึกนะครับเปิดใช้พลังเวทเป็นกระแสระเบิดเวทนั่นเองนะครับ ต่อมาเวทมนต์บ้าคลั่งนะครับเปิดใช้งานทักษะจะใช้พลังเวท 20 เพื่อปรับใช้ความเสี่ยงทักษะเพิ่มเติมอีก 20 หน่วย 20% นะครับซึ่งตัวนี้ over มากเป็น passive ด้วยนะครับก็คือใช้พลังเวท 20 นะครับเพื่อเพิ่มความแรงเสียหาย 20% นะครับลบผลที่ใช้พลังเวทเหลือ 0 ปรับปรุงให้ reset การใช้ต่อเนื่องของผลเวทมนต์บ้าคลั่งเมื่อใช้พลังเวท 100 หน่วยโจมตีทางอากาศเปลี่ยนเมื่อทักษะเป็นจู่โจมฉับพลันปรับปรุงให้สามารถเปลี่ยนทิศทางของการโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็เวดิวบ้าคลั่งปรับเปลี่ยนให้เปิดใช้พลังเวทโดยอัตโนมัติเมื่อใช้ทักษะตอนมีพลังเวท 50 ขึ้นไป ปรับเปลี่ยนผลเชิงลึกเปิดใช้พลังเวทเป็นเพิ่มขอบเขตนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ darkness นะครับ darkness ใช้พลังทำลายวิญญาณของทักษะความผิดแผ่ซ่านความมืดแผ่ซ่านโทษทีนะครับเป็น skill passive นะครับที่จะอัญเชิญดาบเวทออกมาตัวนี้เขาบอกว่าในการอัปเดตครั้งนี้เราจึงปรับลดเวลาใช้ต่อเนื่องทักษะดาบมืดแผ่ซ่านนะครับและให้ดาบเวทหนึ่งอันที่ถูกอัญเชิญนั้นสามารถโจมตีในวงกว้างได้อย่างแข็งแกร่งนะครับเพื่อให้ความเสียหายได้มากขึ้นในเวลาอันสั้นคำว่ามากขึ้นในเวลาอันสั้นก็คือเขาลดเวลาคงอยู่ลงแต่แรงขึ้น ถึง 3 เท่านะครับโอเคทีนี้เรามาตรงนี้ ในการโจมตีปกตินะครับเมื่อมีการใช้ skill จะปรับการฟื้นฟูเวทจาก 8 หน่วยเป็น 12 หน่วยแล้วนะครับจะฟื้นให้เร็วขึ้นนะครับถ้าใส่ตอกตา ฟื้นฟู MP ก็จะเต็มเร็วขึ้นแก้ไขปัญหาที่ฟื้นฟูพลังเวทในกรณีที่ทำให้การโจมตีเพิ่มเติมเนื่องจากผลเชิงลึกโจมตีเพิ่มเติมเมื่อใช้ทักษะค้างไว้ด้วยนะครับความมืดแผ่ซ่านนะครับได้เพิ่มเชิงลึกรวมความมืดที่สามารถเปิดปิดได้ในทักษะต่อเนื่องความมืดแผ่ซ่าน ในคำว่ารวมความมืดเนี่ยได้ปรับลดระยะเวลาใช้ของลดผลความมืดแผ่ซ่านจาก 20 วินาทีเหลือให้ 10 วินาทีเท่านั้นเมื่อใช้ทักษะ เพิ่มปริมาณที่ใช้พลังเวทจาก 10 เป็น 25 เมื่อใช้ทักษะด้วยนะครับใช้เยอะขึ้น แต่จะเปลี่ยนดาบเวทในรูปแบบการโจมตีเป็นขอบเขตกว้างเนี่ยที่จะสร้างความเสียหาย 700% ต่อ 1 อันนะครับต่อดาบ 1 อัน ระยะเวลาการเพิ่มความเสียหายแก่นักผจญภัยจะถูกปรับใช้เวลาเป็น 20 วิเหมือนเดิมนะครับถ้าตีคนจะอยู่ 20 วิถ้าตีมอนจะอยู่เพียงแค่ 10 วินะครับ ถ้าตีมอนอยู่แค่ 10 ถ้าตีคนอยู่ 20 วินั่นแสดงว่า buff มาเพื่อตีคนโดยเฉพาะนะครับสำหรับตรงนี้นะครับต่อมานะครับมรดกวิญญาณนะครับปรับเพิ่มการฟื้นฟูพลังเวทภายในม่านแห่งความมืดจาก 10 เป็น 12 ด้วยนะครับถ้าเรายืนอยู่ตรงไอออร่าของมรดกวิญญาณรวมกับการโจมตี skill ไปด้วยมันจะฟื้นเร็วมาก นะครับผู้ครอบครองปรับเพิ่มปริมาณฟื้นฟูพลังเวทจาก 20 เป็น 50 เมื่อใช้ทักษะก็คือเมื่อมีการ buff จะเพิ่มเป็น 50 นะครับเพิ่มเป็น 50 จากฟื้นฟู 20 เมื่อเรากด buff ก็จะเพิ่มเป็น 50 นั่นเอง ต่อมา invoker นะครับ invoker เป็นอาชีพที่ใช้พลังแห่งธาตุไฟฟ้าและก็ดินในการโจมตีอย่างสง่างามเขาว่าอย่างนั้นนะครับได้ค้นพบพลังของธาตุไฟฟ้าและดินอย่างหลากหลายขึ้นจากผลของสายฟ้า แล้วมาดูกันว่าจะแสดงผลอย่างไรด้วยพลังสายฟ้านั่นเองใช้คำสวยใช่นะครับมาดูตรงนี้นะครับสายฟ้าผ่าเป็น passive นะครับสายฟ้าผ่าเมื่อโจมตีครั้งแรกของทักษะสายฟ้าสำเร็จนะครับเมื่อโจมตีสำเร็จนะ ระหว่างที่ปรับใช้ผลจะได้รับผลสายล่อฟ้า นะครับแล้วก็สายฟ้าผ่านะครับสายฟ้าผ่าก็คือ passive เนาะเมื่อโจมตีครั้งแรกของทักษะธรณีสำเร็จนะครับทั้งการโจมตีด้วยธาตุดินการโจมตีธาตุไฟฟ้าถ้าธาตุไฟฟ้าจะได้รับผลสายล่อฟ้า จะถ้าโจมตีด้วยธาตุดินสำเร็จนะครับจะสร้างขอบเขตพระสุธาจองจำ นะครับพระสุธาจองจำอันนี้เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูอีกที ในส่วนของสายล่อฟ้านะครับจะปรับใช้ความเสียทักษะ 100% แก่ 3 คนหลังจากผ่านไป 3 วินาที อันนี้เขาใช้คำว่า 3 คนนั่นแสดงว่าเมื่อเราโจมตีด้วย skill ธาตุไฟฟ้าใดเข้าไป หลังจากผ่านไป 3 วิมันจะเกิด damage 100% ของ skill นั้นกลับไปที่ 3 คน ไม่รู้คำนวณยังไงนะครับอันนี้ต้องไปดูกันอีกทีผมไม่ใช่สาย invoker เนาะ นะครับพระสุธาจองจำนะครับสร้างเขตพื้นที่ปรับใช้ผลลดความเร็วเคลื่อนที่ลบ 25% ทุก 1 วินาทีเป็นเวลา 5 วิ นั่นแสดงว่าจะลดสูงสุดเท่าไหร่ถ้ายืนอยู่ตรงนั้น นะครับ5 5 25 5 2 เป็น 10 เป็น 125% นะครับหนืดเลยนะครับนะในตำแหน่งที่โจมตีผลที่ถูก reset จะถูกปรับใช้แก่ตัวเป้าหมายที่อยู่บนขอบเขตที่สร้างขึ้นด้วย แต่ถ้ามีการ reset ก็จะกลับมาปรับใช้ผลได้เหมือนเดิมนะครับ คุณจะโดนหนืดมากนะครับตอนนี้ แล้วก็ได้ปรับในส่วนของคลื่นแยกปฐพีนะครับปรับจำนวนครั้งการใช้ซ้ำสูงสุดของทักษะคลื่นแยกปฐพีจาก 1 เป็น 2 นะครับ ก็คือเพิ่มจำนวนนั่นแหละ แล้วก็ปรับเวลาใช้ซ้ำของขึ้นแยกปฐพีจาก 6 เป็น 7 ก็คือเพิ่มเวลา 1 วิ แต่ว่าใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ ต่อมามาดูใน archmage archmage ปรับแค่ passive แต่มันทำไมถึงมีคนบอกว่า archmage ปรับแล้วแกร่งมาก เขาบอกว่า archmage เนี่ยเชี่ยวชาญการใช้ rune ไฟแล้วก็ไอเย็น การปรับครั้งนี้ได้เพิ่มผล rune หมุนเวียนนะครับให้แก่ทักษะพลังแห่งธาตุก็คือ passive ของ archmage ทำให้สามารถใช้ทักษะเพิ่มเติมโดยไม่เสีย rune เพิ่ม เมื่อใช้ทักษะโดยคำนึงถึงธาตุของ rune ทั้งไฟและไอเย็นหรือทักษะแต่ละทักษะจะสามารถสร้างความเสียหายมหาศาลแก่ศัตรูได้ หมายความว่าไง หมายความว่าพลังแห่งธาตุเนี่ยเพิ่มผล rune หมุนเวียนเข้ามา ซึ่งปกติเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ passive ของ archmage เนี่ยเมื่อมีการใช้ skill ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสมมติใช้ skill ธาตุไฟซ้ำ3ครั้ง คุณจะโจมตีด้วยธาตุอีกฝั่งหนึ่งก็คือธาตุไอเย็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพายุออกมา แต่ถ้าคุณโจมตีด้วยธาตุไอเย็น 2 หรือ 3 ครั้ง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ มันจะมีการเรียก meteor ไฟหล่นลงมาใส่ทันทีเลย อันนี้คือคุณสมบัติแห่งการสลับธาตุ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าได้เพิ่มผล rune หมุนเวียน ก็คือเมื่อใช้งาน rune แต่ละธาตุตามลำดับ จะใช้ทักษะเพิ่มเติมโดยไม่เสีย rune เพิ่ม พูดง่ายๆก็คือ แต่ก่อนเราต้อง run rune แต่ละธาตุสลับกัน แต่ตอนนี้ไม่ต้อง คุณใช้ skill ได้อย่างสบายใจเลย rune มันจะทำงานของมันเอง และสมมุติว่าคุณใช้ธาตุน้ำแข็งมาธาตุไฟ แล้วธาตุไฟไป 2 มาใช้น้ำแข็งเป็น 2 แล้วถ้าคุณใช้ธาตุไฟครบ 3 มันจะติดธาตุไฟ แล้วคุณมาใช้ธาตุน้ำแข็งติดเป็น 3 มันจะติดคู่กัน แล้วมันจะเกิด damage skill โถมใส่พร้อมกันเลย อันนี้คือความมหาศาลของ damage ซึ่งแต่เดิมเราต้องรอ1ธาตุ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว คุณจะ run ธาตุพร้อมกันได้ทันทีนะครับ อันนี้คือ run rune หมุนเวียนนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มร้านค้านะครับ ตั้งซื้อต่อเนื่องนะครับ ปรากฏหลังซื้อร้านค้าแห่งโชค1ครั้งหรือ10 ครั้งนะ แล้วก็เพิ่ม quest พี่น้องร่วมสาบานในฐานที่รับคะแนนร่วมมือด้วย ไม่มีมีชุด flare เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นชุด flare ของดาบใหญ่แล้วก็ wizard นะครับ ดาบใหญ่ wizard แล้วก็ เศษนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มแต่อิกนิอุสกับเศษเข้ามาก่อนนะ ส่วนดาบใหญ่ผมว่าน่าจะเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ โอเคนะครับสำหรับ patch update ประจำวันที่ 13 นะครับ หรือสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายนก็ประมาณนี้หลักๆ ก็คือเป็นเรื่องของ imprint นะครับ ในเรื่องของการเพิ่มดินแดนหิมะแห่งนิรันดร์นะครับ แล้วก็ปรับสมดุลอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพ fletcher นะครับ shadow darkness นะครับ รวมถึง invoker นะครับ แล้วก็ archmage สุดท้ายที่หลักๆก็คือการปรับที่ passive เป็นหลักนะครับ ปรับที่ passive เป็นหลักเลย แทบจะทุกอาชีพนะครับ ยกเว้น fletcher ที่ปรับในเรื่องของ skill อย่างเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะไปตัดให้เป็นท่อนๆแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูแยกใน TikTok กันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ